มาปะคุณเจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันใกล้ๆพี่น้องกระสองสาวบัวไล สบายดี เอฟ ซี บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้อง อ้าว ตอนนี้กำลัง มาขูดมะพร้าว
สบายดีพี่น้อง
ยายจืด
ท้องถิ่นทางไกล
โดย
แม่ยายจื้นมีกำลังใจขูดมะพร้าวด้วยจ้า
ยายจืดขูดมะพร้าวแต่แต่เด็กๆเฮ็ดข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกำลัง
โดยแม่น้องไข่
ข้าวอยู่นี่
น้องอ้อนน้องเยี่ยมสองเสี่ยว ขูดมะพร้าวพี่น้อง เฮาก็มาแต่เช้านี่เฮาก็มาใส่บาตร <coughs> เอาอย่าพอมาเลย
คืนเมื่อคืนนี่
เป็นหยัง
แม่เขากองบุญ แม่เขากองบุญเพิ่นก็เลยมาเบิ่งลายมือ
ยัน
ลายมือก็เบิ่งได้แต่เบิ่งแล้วว่าบุญวาสนาตัวบ่มีก็ยังเบิ่งอยู่บ่โทษ
อัน
ให้ขาน้อยมาก
ไผเนี่ยถือกันถือเลขนะมันคือสิบ่มีไผถือดอก
ให้ขาน้อยมาก
เฮาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นเลขนี่
ข่าวขาน้อยจังมาเต้แท้สีไฟขาน้อยกลับไปนอนนี่หนูไม่แห้งแล้วสบายดีพี่น้อง
พ่อแม่
มาแหละนะ
พ่อแม่ก็ยายจืดน่ะมานอนอยู่พี่
มากันนอนอยู่พี่เบิด
แล้วก็นอนอยู่พี่เบิดเก็บใส่ยาย เก็บอันใส่ถุงอันนั่น ไปเฮ็ดนวด ยายจืดจะไปเฮ็ดนวดพี่น้องเอ้ย
โน่เห็ดเด้อ พอ
มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
มารอไว้
น้องเยี่ยมก็นอนพี่วะ
ก็ว่าแม่คนเอาคนเอา คนเอากระโปง ใครสิมาว่าน่ะ
กระโปรงมะพร้าวซื่อๆบ่
เอาแล้ว เขาอยากว่าให้เขาว่าเต้นนี่เต้นนี่เอาให้กระโปงเอา หาเอาใส่ก็ เพียงยาวทางในนั่น
กระโปรงมะพร้าวพี่น้อง
ใช่ ตัดไปเอาไปทางไหนอีก
อ้าว ไป โอ้พี่น้อง ทางนั้นบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศในงานพี่น้อง
ใส่ลายเนี่ย ยัง
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยยายพ่อกำลังเริ่มมา
เอา
พี่น้อง
เออ แก้วน้ำยาเด้อบ่แม่นสิ เออกองบุญนี่ก็รวมแล้ว
ภาวะ
เออก็มีอยู่เจ็ดกองเออเฉพาะกองโซตรงนี้ก็แม่นสองกองเนาะ
น้องบรรยากาศพี่น้อง
เออถือว่ากองสดนี่บ่ทันได้ใช้ เออซื้อมาแต่เออปากซองพุ่นแหละ เออ เอาไปมาแล้วเออรถจักรกับตู้ๆไปจักหน่อยก็ได้ เออมานั่งเป็นระเบียบอยู่ทางหน้าที่ก็ได้พี่น้องเอาเด้อ เออเพราะว่า อิงใส่ทางในเฮือนเรานี่กามัน
มื้อใส่บาตรมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
ขับแคบทางด้านของบุญ ครูบาอาจารย์ในพระเข่าพระน้ำเออ
เฮ็ดบุญให้แม่เฒ่านวลมื้อสุดท้าย จากลูกจากหลาน ใส่บาตรหยาดน้ำ ผู้มาผู้หลังมาก็มี
เนี่ย
หาอีหยังบ่ได้
ลงกล้องนี่แหละ มีแต่ของงามๆไป
โอ้ยผู้ได้สิเป็นถูราคาสิบกว่าล้านเนาะ
อืม
ของไฟนอกจะมีที่กว่าละ
เห็นอยู่นะบ่เห็นได้จังสิบ่ฮู้สิบกว่าล้าน
ที่กว่าละก็ใช้งานไม่ได้ในแต่แซ่
มันเป็นหยังค่าหยัง
ยังมันยังมันยังบ่เข้ากับ
คือบ่ขึ้นไปหาละ
ยังด้วย
ขึ้นไปแล้ว
มันกำลังเริ่มมาพี่น้อง
เอามาหน่อยมันเป็นยาย มาเล่า
ครับ
ต้องใช้ลูกแม่หนึ่งแล้วเลี้ยงเลย
นี่พ่อกำลังเริ่มพี่น้อง
โอ้ เก็บมานะมันใกล้กว่าเจ็ดอันเลยนะ
อีหยัง
คุณว่าสิพ่อบ่เนาะเพิ่น
โอ้
สองสี่
ใส่มันเบิดหันไว้
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดว่า
สอง
ทั้งทั้งเงินนำเด้
แปดทั้งเงิน อันที่เฮาเฮาจับกันอยู่ในดอกไม้เฮาคือบ่ได้
เออ
เขาเจ้ามัดเนี่ยอยู่ในไส
เด้เขาเจ้ามาอยู่เทิงบ่
เอาเลย จะนำมาสิเบิดก่อน
ฮัลโหล เอา รอจะหน่อยเด้อเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้กำลังเอ่อกาเกียบ เอ่อเครื่องใส่ในทานต่างๆเอ่อยังบ่ทันได้สวยปานใด
ดอกไม้
เอ่อ อาถือว่าญาติพี่น้องเฮาก็กำลังเอ่อมาเนาะ
เอาเข่าเฮาได้สะบ่
เอ่อไผมาแล้ว เอ่อก็ถือว่ามี
อ้าว
ก็ต้อง เอ่อปัจจัยก็อันนี้ถือว่าทางเจ้าภาพเพิ่นจัด เอออยู่นี่เนาะเออไปเป็นเอามาเพิ่มเติมก็ได้พี่น้องเฮา เออ อาเปิดคืนเด้อทางเจ้าภาพเฮาโตตังเนาะเออเอามาอีกแน่เพราะว่า
อืมบ่ได้บ่ดุยบ่ลุงพี่น้องเอ้ย ใส่บาตร
อาเท่เอ้ยเอามาอีกแน่โตตังเนาะ เออเอามาทางพี่แต่ทางโน้น เออ
บ่ตาคือตา ตาแดงๆเนาะ
แนวหนังเอามาอีกแน่
ตาปีศาจดูสิ
ตาปีศาจนั่นแหละ กำลังเตรียมงานใส่ โอ้ยสิแม่นลายเนาะ
ของลาวเบิดบ่นี่นะ
เออของเราเบิดน่ะสี่ตัวน้อยๆ
ป้า
ลูกหลานเราก็มา
เอาเพิ่นคือเอาตัวอันนี้มาเนาะ
แต่เพิ่นสิว่าหยังฟังเพิ่น
บ่ว่าติ
ยังหลั่นมาแต่แซวอยู่
แม่น คนกำลังเริ่มหลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ย เด้ เขาจัด ยังนี่แล้วนะ ยังอยู่เด้เด้เด้ นี่มันโตนะตะ น้องนัดเพิ่นกำลังมา ก็ พี่น้อง
อะไรเออเอาถือว่าในรุ่นนี้สองต้นเด้อเพิ่นว่าเออต้นที่หนึ่งนี่กระนำพอพอเออต้นที่สองนี่กระนำเออไปนวลเนาะเอออาพิธีสิบแต่เออละ เออเมเตียงเนาะกระหนึ่งต้นก็ได้เห็นนำลงกับป้าสามสิบสี่พันกีบเออเท่า ซีนผู้เป็นเคยเนาะก็ได้เห็นต้นหนึ่งต้นนำพอเท่าไม่เท่านี่เนาะหนึ่งร้อยบาท เออต่อมาก็ถือว่ากระดองทอดทางนาวาเนอหนึ่งต้นเออนำเมน
แต่ละคนพี่น้อง อืม
ฮัลโหล
พาลุงกำลังใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
จนใส่แล้ว เจ้าภาพ เจ้าภาพใส่ก่อน
สับปะเลอ
สัปเหร่อมาแต่วัดนโมง
สับปะเลอเขาเจ้า
บ่ให้ตีลาวชั้นที่เด้อแค่พาดบาเราไว้มือแรงเราจึงสิพาดบัดอาบน้ำ
ลาสับปะเลออยู่บ้านดง
ใส่บาตรให้ไปเถามือมือสุดท้ายพี่น้องเฮ็ดบุญ
เราบ่ได้พาดตอนนี้ เราไว้พาดมือแรงเลยวัดอาบน้ำ
ของ ของเราสับปะเลออยู่บ้านดง
สะจ่อยยันใส่หมวกก่อนหมู่เลยของป้าว่าได้สินะ ได้แล้ว เอาในแม่แกะ
เจ๊จอยมันคือบ่ใส่สิน
ได้แล้วเหรอ
ใส่ทรงขาสั้น
บ่าวดุยเอาบ่แก้วนี่จอก
เจ้าจอย
จอก
ใส่ทรงขายาวอีกโอ้
ได้แล้ว
ชุดกีฬาผมมาใส่บาตรลูกเอ้ย
แต่ที่ว่าเจ้าจอยแล้วประเทหัวเนาะบ่าวจอยใช่เนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สาวบัวไลสี ได้ขอโตไปใส่บาตรก็เด้อพี่น้อง
อ่ะใส่บาตรเลยเด้อ เนาะ เออ ทั้งลูกทั้งหลานศรัทธาเฮาเนาะ
ให้อยู่ดีมีแรง
เออพากันมาใส่บาตรให้มันแล้วจะคอยหอมของทาน เนาะ
ขอบคุณเด้นั่นเด้
ยืนในโต๊ะนะบ่
นั่นแหละ
ไป
บ่สิง
หน้าเขาเจ้าในบนทางออกอีก
น้องแคน
ลูกชายเป็นเมียใส่ก่อน
กด
กินน้ำหลาย แคน
อืมนี่นะตาเสียเสียหายไปเช้า
อืม
ฮัลโหล
อืม
อ๋อมันน้ำหวาน
น้ำหวานหลาย ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแรงมาทุกผู้ทุกคนสิก็ขอโตไปใส่บาตรหยาดน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ส่องสาวบัวไลเนี่ยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอยู่ดีมีแรงมาทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี บรรยากาศในงานพี่น้อง โจ้ หนุ่มๆ